สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สิมาเช็ดหน้าด้วยผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางกิฟฟารีน ไมเซลล่า เพอร์เฟค แม่ค้าใส่ถุงมือเด้อนี่เด้อ ตัวนี้จะทำให้หน้าเราบ่แสบ เช็ดไปจั่งซี้ก่อน แช่ไว้ หนึ่ง สอง สาม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
Oh no!
คันบ่เช็ดหน้าสิเป็นจั่งใดหน้าเราอะ เบิ่งคิ้วเด้อบัดนี้เด้อ แช่ไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม คันบ่เช็ดหน้าซุมื้อนี้บอกเลยว่าสิวมาแม่เอ๋ย สิวมาแน่นอนค่ะ เป็นความแตกต่าง <laughs> อย่าเพิ่งเช็ดปากเด้อ เช็ดหน้าซะก่อน เช็ดคอนำ อันสุดท้าย ปาก ดูค่ะ เลิศ บอกเลยตัวนี้เฮ็ดให้หน้าเราบ่แห้ง หน้าบ่แสบ บ่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเช็ดหน้าคือกัน แต่จะแสบหน้ามาก จักดีบ่ดีพี่น้องเบิ่ง ดูค่ะ เอาเครื่องสำอางออกแบบเบิดเลยค่ะ หมดเลย ราคาสองร้อยสี่สิบบาท ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย